เขาเหน็บหน่อยเพราะเวลาจับฉลากจะได้ไม่มีปัญหา ครับก็ขอกราบเรียนนะครับสำหรับคนที่ทายผลนะครับเวลาเราจับฉลากผลเสื้อนะครับต้องอยู่ในงานนะครับเมื่อเราประกาศรายชื่อแล้วจะนับหนึ่งถึงสิบนะถ้าท่านไม่ออกมารับก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับนะก็ขอกราบ เรียนกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้รับทราบไปด้วยตามกติกาที่เราวางกันเข้าไว้จะได้ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ คณะกรรมการก็เตรียมจัดสถานที่ต่างๆนะครับ จะเห็นเลยครับได้ด้านซ้ายมือเสื้อสีส้มเป็นของสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี สีแดงของกำแพงเพชร เอฟ ซี นะแล้วทางด้านขวามือนั้นสีแดง นะครับเป็น เสื้อสำหรับนักเตะยอดเยี่ยม ชิงชนะเลิศที่สามครับพร้อมเลยเลยครับนี่จำหน่ายขายบัตรจุดนี้ครับ
นะครับ โอ้ชิงที่สามเริ่มแล้วครับแล้วก็บัตรยังรออยู่นะครับลงทุนยี่สิบกว่าบาทได้เสื้อตัวละหกร้อย พวกร่วมสนุกกันครับ เริ่มนะครับคู่ชิงที่สามเอวาสีฟ้า สีเหลืองท่าเดื่อเอฟซีครับ สี่ทีมสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ รถจะน้อยโอ้โหนี่วิริยุทธ์บุญอ้อม เออ ผู้ตัดสินฝ่ายหยุดเกมมี ผู้เล่นของทีมท่าเดื่อวีรพงษ์สินมา กระโดดปะทะกับผู้รักษาประตูครับ ต่างคนต่างเล่นบอลแล้วครับ
ชมฟุตบอลไปทายไปครับจำหน่ายขายบัตรปากกาอยู่นี่ครับมันจะมีตุ่มเล็กๆฝังอยู่นะครับแกะออกเดี๋ยวถามว่าปากกาเขียนไม่ติด
เริ่มนะครับ เหลือยี่สิบเอ็ด เอวา หลังสันเนียนไทยสงฆ์คืนหลังไป ไม่ได้ไปคู่ชิงที่สามต่างก็ต้องการข้าวหมูกระทะที่เลี้ยงกันได้หลายมื้อนะครับ ได้ไหมลูกนี้รถจัดน้อยออกข้างมา ให้กับปิยกรเบื้องล่าง ออกขวาโนตอนุชาปิยกรปิยกรขึ้นหลังให้โนตจันน้อย โนตต้องยิงไกลครับอ้าวเรียบร้อยเลยไหม โนตจันน้อยครับทำประตูให้ทีมน้องไอ้ท่าเดื่อเอฟซี เอาแล้วครับ หมายเลขสิบครับ
กุ๊กบัง
หนึ่งศูนย์แล้วครับคู่ชิงที่สามมีสกอร์เกิดขึ้นแล้วยิงได้ครับโอ้โหยังไม่ถึงนาทีเลยสมเกียรติสามเมืองเชียงกร หมายเลขสี่ตีเสมอให้กับทีม อ่า ครับ โอ้โหวันนี้โดนสกัดออกไปครับ โอ้โหนายบัตรเหลือกี่ใบเนี่ยถึงสิบห้าใบก็ไม่รู้เนี่ย หายผล เริ่มสนุกกันครับ หลังสามเดือนสองคืนไปให้กับสนธยาบริดินเข้ากลางมาให้อานนท์ไหลคืนมา หลังสามเดือนไทยสองหลังสามเขาเข้ากลางไป ให้กับอานนท์เปิดมาสมเกียรติยิงมาไม่ได้ครับวัชระหนีมา ยกไปทีเรียบร้อยครับ สมเกียรติยิงอีกแล้ว เป็นสองต่อหนึ่งครับ วิทยุบุญอ้อมล้มตัวรับไว้ได้ครับ สมเกียรติพลิกไปได้ไหมไหลขึ้นหลังมา ตะวันออกข้างไปให้สนธยามะอริดิน สนธยาเข้ากลางมา โอ้รักษาเต้นไปเต็ดครับตรงนี้อยากได้ยนบอลทั้งวิรพลติดมาออกขวามา ทันไหมตรงนี้ ปิยกร นดอนุชาออกซ้ายมาให้วิรพลติดมา วิรพลยิงด้วยซ้ายไม่เข้ากรอบครับ สีฟ้านำครับเอวา สมจิตออกซ้ายไป ขวามาอีกทีนึงรังสรรค์เย็นไทยสงเคาะเข้ากลางไป อานนท์ต้นต่อสมจิตสนธยาไม่ผ่านวิรพล แบบที่หลังสันเย็นไทยสอง หลังสันว่าไงหลังสันเปิดไปตรงนี้วิรพลบังติดอานนท์ เปิดมาให้สมเกียรติแตะ อานนท์อีกทีติดน็อตจัดน้อยออกขวามาเร็วให้กับวิรพลเต็นมา สนธยา วิรยุทธ์ยกไปให้กับอานนท์กระชากยิงด้วยซ้ายติดบล็อกนิดนึง โดน วัชระสุขรายสกัดออกไปครับเอวาเล่นเตะมุมขึ้นมาอานนท์เล่นเร็วมา อีกทีให้สมเกียรติ สมเกียรติเข้ากลางมาหลังสันพลิกไม่ได้ครับ โดนยิงไม่เข้ากรอบ มาร่วมสนุกกันครับบัตรยังพอไม่เหลืออีก ไม่รู้ถึงสิบห้าใบเปล่าผมดูดูแล้ว รีบๆนะคนหนึ่ง โอ้โห หมายเลขสิบเอ็ดเตะเสมอแล้วโอ้โหชิงที่สามนึกว่าจะไม่มัน เบอร์สิบเอ็ดถือตอน เบื้องหน้าครับ โดนจันน้อยออกข้างมา อนุชาจันน้อยอนุชาออกขวามาอ๋อไม่ทันครับตรงนี้ วีรพลเสนมา บอลอยู่ที่ สนธยาสมจิตสมจิตมาพลิกไม่ได้ครับตรงนี้ บอลจันน้อยถึงหนีได้ไหม สนธยาเข้ามาพัวพัน ได้บอลมาทางสมจิตยิงไม่เข้ากรอบครับลูกเป็นสายก้อยมากไปครับ ออกบอลเร็วทันทีเลยครับแม่ตรงนี้ วัชระสุลายพุทธาประตู วีรพลสินมา หันไหม ออกขวามาครับสมภพแก้วมีศรีสมภพทียกมา ให้กับกิตตินพงษ์มาน้อยคืนหลังมา อ่า เริ่มกฤษณพงษ์มาน้อยครับแม่เพิ่งจะมา ออกบอลอยู่ที่วีรพลแตะโอ้ตรงนี้ บอลโดนใครออกไป เริ่มไปหมู่ยิงไกลครับตรงนี้ไม่ได้ครับ ซึ่งเวลาแรกครับคู่ชิงที่สามเสมอกันที่สองประตูต่อสองครับ วีรพลสินมาบอลลงรถถึงบอลก่อนครับรถจำน้อย มาให้กับหมายเลข สิบห้ายุทธนาป้อมพา ได้ไหม โอ้โหดูนี่เหลืองหนีได้ครับยุทธนาป้อมพาไม่ได้ครับเกี่ยวไม่ติด เอาพี่พัฒน์พงศ์ศูนย์เสียติดออกซ้ายมาให้กับกิตตินพงษ์มาน้อยและต่อสมจิตยิงเร็วไม่ได้ครับ วัชรสุรายตั้งบอลเปิดมาติดสมภพแก้วมีศรีสมภพออกซ้ายไป ไอ้กิตตินพงษ์มาน้อยบอลคืนมา เดี๋ยวจะบอลอยู่ครับที่ที่ทางฝั่งทีมเอวาสีฟ้าครับสีเหลืองท่าเรือเอฟซี ออกไปได้ไหมลูกนี้ออกไปครับโดนวิรพลสินมาไปที่กินของทางฝั่งเอวาเอฟซีเอ ออกบอลมาทางฝั่งทีมสีฟ้าครับ แต่แตะหนีไม่ได้เลยตรงนี้ บอลอยู่ที่วิรพลสินมา ยิงไกลติดบุรียินบนน้อมครับ โอ้โหนี่ มาเองครับพระสุรายขอยิงสักลูกนึงแต่เข้าดีดังไปทั่วโลกเลยครับ โอ้บันทึกลงยูทูบด้วยครับ ติดตามได้วันนี้ได้ตากล้องสุดหล่อมาช่วยถ่ายนะครับเฉลิมพันธ์ ยานรังสี บันทึกภาพทุกช็อต แต่ดูไม่เห็นตัวก็ว่าเขาเองแล้วกัน มาลูกนี้เฉลิมพลติดมาติดสมจิตพาวันนี้ทางแก้ไปได้ไหม อ่าตัวติดให้เอวานได้คิกอินก็มาให้กิตติพงศ์บอลเร็วไป เวลา สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดปิยกรโอ้โหลูกนี้ยิงเข้าด้านข้างเกือบได้โดนเหมือนกัน ตรงนี้ยังบอลอยู่ที่เอวากิตติพงศ์มาน้อยต่อไป สมจิตดึงหนี โดนยุทธนาป้อมพาสกัดออกไป เริ่มเกมใหม่ครับ กิตติพงศ์มาให้สมภพแก้ววิเชียรต่อมา กิตติพงศ์ กิตติพงศ์ยิงไกลมาลูกนี้โดนลูกหรือจะส้มหล่น ไม่หล่นครับ โดนจับน้อยออกมาด้านข้างให้ยุทธนาป้อมพาเอากลางให้วิรพลกิตติพงศ์สมภพติดวิรพลติดมาออกมา ยิงเร็วแล้วครับตรงนี้ยิงทันทีโอ้โหเฉียดเสาสองไป เกือบไป ไปแล้วแม่ลูกนี้ไม่ได้ครับ มาร่วมสนุกกันครับแม่เป็นสีสัน อันนี้นะทุกท่านมีส่วนร่วมครับ งานจะสนุก ขอบคุณน้ำส้มเย็นๆจากร้านน้องอาร์ตนะครับ หรือว่าแม่โภชนาส่งเข้าประกวดนะครับ แม่โภชนาอาหารป่ากิโลสองสาวพิจิตรเยื้องปั๊มน้ำมัน นักฟุตบอลทีมไหนคืนนี้ ชนะหรือแพ้ไปกินอาหารป่าสงสัยยังไม่เปิดร้านนะมาเที่ยวงาน ไปแล้วตรงนี้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ อ่าลูกนี้ไม่ได้ ออกมาโอ้โห เริ่มไปเริ่มเริ่มใหม่ครับ พิพัฒน์พงศ์ส่งราชสินมาให้ครับ สุทธิพงศ์โพพยัคฆ์ไปเองครับพิพัฒน์พงศ์ หนึ่งคน สองคนฝากไว้ยิ่งสมจิตมา เกือบตรงกรอบเหมือนกัน สองเท่าอยู่ครับตอนนี้ ออกขวามา ไม่ได้ครับรถจำน้อยดักไว้ได้ครับรถจำน้อยโต้กลับเร็วออกมาโหโอ้ที่สามด้วยว่าจะไม่มัน ที่ไหนได้ใส่ไฟแลบ พิพัฒน์พงศ์สุรเสร็จ เอากลางมาให้กฤษณพงศ์ปล่อยให้ จากเอ่อสมกิจกฤษณพงศ์ สมกิจ ยกมาคือหลัง พิพัฒน์พงศ์ ไปทางซ้ายให้กฤษณพงศ์มาน้อย ขวามาให้กับสุทธิพงศ์โพพยัคฆ์ สุทธิ ให้สมกิจขึ้นหลังมา อย่างได้อยู่ที่สมกิจขอเข้ากลางไว้ทิ้งพิพัฒน์พงศ์มาเกี่ยวด้วยตรงนี้จับจังหวะไม่พร้อม ทิ้งได้ไหมยุทธนาปานพาฝากไว้ที่รถจับน้อยยกมา อ่า อย่างได้บอลอยู่ครับ บอลมาที่กฤษณพงศ์มาน้อย ออกกลางไปสุทธิพงศ์เคาะคืนมา ไปที่พิพัฒน์พงศ์สุรเสร็จ มาให้กฤษณพงศ์มาน้อยเปิดมาให้กับ สุทธิพงศ์โพพยัคฆ์ถือหลังมาตั้งต้นมา เปิดไปไปถึงสมเกียรติได้ไหมสมเกียรติมาไม่ถึงครับ ติดน็อตจับน้อยออกไปครับ สมเกียรติออกซ้ายไปพิพัฒน์พงศ์ไหลมา สุทธิพงศ์ โดนสกัดออกครับ สมเกียรติล็อกหลบได้ครับคุณมิชิโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ สมเกียรติสองประตูเลยครับเนี่ย สามประตูเลยฮะเทคเลยขึ้นน้ำไปแล้วครับ เริ่มเตะกันใหม่ครับทางฝั่งท่าเรือ โหยิงกันกระฉูดเลยครับ อ่าแต่พลิกมาไม่ได้ครับ ขึ้นหลังไปออกข้างพิพัฒน์พงศ์พลิกมาได้ไหม ยังไม่ได้ครับ มาร่วมสนุกกันครับ ลุ้นกันสนุกแน่นอน ตั้งแต่ทั้งฟุตซอลในสนามและการทายผล ไปได้ไหมลูกนี้ ต้องขอบคุณทุกทีมนะครับที่มาร่วมกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ ไม่มีท่านไม่มีเรานะครับ ไปได้ไหมลูกนี้ ปิยกรเบื้องล่างปิยกร รอจ่ายทีครับลูกนี้ไหลสวยครับทรงพลเหมทุรินทร์ทรงพลล็อกหลบหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามจังหวะสี่จังหวะห้าจังหวะไม่มีใคร โอ้โห บอลออก <laughs> เออ <laughs> เริ่มเก็บไปครับทรงพลเหมทุรินออกซ้ายไป ให้พิพัฒน์พงศ์ กิตนพงศ์เปลี่ยนไปทางซ้าย พิพัฒน์พงศ์ดึงพลิกมา ไปได้ไหม โอ้ตรงนี้ เล่นได้ต่อครับ ล็อกลบอีกทีติดโอ้โหอนุชาจันน้อยพวกม้าด่วนจีครับอ้าวตรงนี้ทรงพลเหมทุรินจับไม่ได้ครับเทมาออกขวาไปกิตนพงศ์ยิงกันเข้าไปไม่ได้ จับดาบสามไม่ได้ครับหมายเลขห้า แก้ตัวได้เหมือนเดิมครับสุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ หมายเลขห้าครับเป็นสี่ต่อสอง แล้วก็บอกเวลาการแข่งขันคู่ชิงที่สามครึ่งแรกครับ ผลปรากฏว่าเสื้อสีฟ้า เอ ว เอ ครับนำอยู่ สี่ สี่ประตูต่อสองครับ สี่ประตูสามลูกได้มาจากหมายเลขสี่ทรงกิจสามมังเกตกรและหมายเลขห้าเมื่อสักครู่นี้สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ สองลูกของท่าเรือเอฟซีมาจาก ปิยกรเบื้องล่างหมายเลขสิบเอ็ด ทั้งสองประตูเลยครับหมายเลข สิบเอ็ดเนี่ย เดี๋ยวจะส่งมาชมช่วงเวลาหลังกันต่อครับ